สวัสดีจ้า มื้อนี้ได้ร่วมตัวกันอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะกับคอนโดที่พลอยอยู่ที่พัทยานะคะ มื้อนี้มีแขกรับเชิญมาอีกแล้วพี่น้องคะสวัสดีจ้าอุ่นอวยพลอยกับเจกาบมาพบกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายอุ้ยพี่น้องเอ้ยเปิดฉากคลิปมากับเป็ดตาแซ่บบ่พี่น้องอุ้ยบุบบุบบุบอยู่มื้อนี้นะคะเฮ็ดน้ำยาขนมจีนสู่กันกินพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อจ้าวันนี้นะคะนัดกับพี่ชั้นห้าไว้ค่ะ พออยู่ชั้นเจ็ดพี่คนนี้อยู่ชั้นห้านะคะ เป็นพี่สาวที่นับถือกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาอยู่พัทยาก็ได้มาพ้อกัน <laughs> ก็เลยได้มาฮู้จักกันบัดนี้สนิทกันเป็นพี่น้องกันพี่น้องอืมนี่แหละเวลามีหยังกินก็สู่กันกินพี่น้องจ้าพี่สาวคนนี้นะคะ เวลาเพิ่นมีหยังกินดีๆเพิ่นก็สิมาสู่กันกินจังซี่แหละพี่น้องคะบางเทื่อเพิ่นก็มาเคาะห้องเนาะค่ะเนาะเอาขนมจีนมาให้แน่ เอาตำส้มมาให้แน่ เอาผลไม้หลากไม้มาให้แน่จ้าพี่น้องจ้าเพิ่นก็สิมีของฝากมาให้ตลอดเลยพี่น้องคะมารอบนี้นะคะ วันนี้มีแขกรับเชิญมาสองท่านค่ะ ทุกคนค่ะหนุ่มฟินแลนด์ดินแดนขั้วโลกเหนือนะคะ กับสาวบุรีรัมย์อำเภอบ้านกวดค่ะทุกคน <laughs> อันนี้พลอยก็เอิ้นว่าคุณยายเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอายุหลายแล้วเพิ่นว่าเอิ้นคุณยายก็ได้น้องลาเออโอเคค่ะ จัดไปเนาะค่ะเนาะคุณยายนะคะ พักอยู่อีกที่หนึ่งค่ะ ก็คือวิวทะเลนะคะ แต่ว่าพออยู่แถวแถวพระตำหนักซอยหกเนาะบัดนี้เพิ่นก็เลยได้มาพ้อกันค่ะ พี่น้องค่ะไปยิมค่ะ ก็เลยได้เจอกันค่ะ แล้วที่นี่ก็เลยได้มาเฮ็ดกับข้าวนำกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสามีเพิ่นก็เป็นคนฟินแลนด์คือสามีพลอยและก็สามีพี่สาวคนนี้เนาะค่ะเนาะก็คือสามหนุ่มสามมุมก็คืออยู่ที่ฟินแลนด์ทั้งหมดนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะเพิ่นอยู่จังหวัดเดียวกันกับพลอยค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ แต่อยู่คนละอำเภอค่ะอำเภอที่พี่แกอยู่ก็จะอยู่ไกลออกไปหน่อยค่ะอำเภอบ้านกรวดนะคะ นี่พี่น้องคะย่างพากันออกไปพี่น้องลืมซื้อกะทิลืมซื้ออันของอันสำคัญพี่น้องเอ้ยก็ได้ย่างไปเซเว่นเมื่อยแอเล่เลย <laughs> บ่เป็นหยังออกกำลังกายค่ะพี่น้องคะกลับมากันนี่แหละพี่น้องเอ้ยผักสวนหนึ่ง <laughs> ผักหนึ่งสวนจึกซื้อมาอันเพิ่นซื้อมาหลายหลายพี่น้องค่ะสะใจจุใจเลยค่ะ ทุกคนนี่แม่ครัวเฮาเด้อพี่น้องค่ะเออแม่ครัวของเฮาก็เลิศสมันแตนคือเก่าอันนี้ขออนุญาตถ่ายไปแล้วเด้อพี่น้องค่ะเออนี่แหละค่ะพี่น้องนี่แม่ครัวของเรานะคะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดหลายเมนูอยู่จ้าพี่น้องจ้าเห็นอันของหลายมื้อนี้เฮาได้เส้นสดมาพี่น้องค่ะขนมจีนเส้นสด ยี่สิบ บาทค่ะ เดินไปตลาดพระตำหนักอ่าแถวแถวซอยห้าเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บพี่น้องขนมจีนเส้นสดนี่อร่อยมากค่ะทุกคนมื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดอันหลากหลายเมนูอยู่จ้าพี่น้องค่ะทั้งเมนูฝรั่งแล้วก็เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอออยากกินอาหารอีสานส้มตำแซ่บๆพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็สิเฮ็ดสู่กันกินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวพี่น้องก็สิถามอีกว่าอ้าวผู้บ่าวไปไสเนาะผู้บ่าวฟินแลนด์สามหนุ่มสามมุมอ๋อเพิ่นไปว่ายน้ำข้างเทิงดาดฟ้าค่ะพี่น้องค่ะก็เหลือแค่สามสาวทำกับข้าวสู่กันกินค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะทำสู่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะโอเคนี่แหละพี่น้องอู้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องใส่กะทิลงไปแล้วเลิศสเปนเตนเลยพี่น้องค่ะน่ารับประทานมากๆพี่น้อง จากนั้นก็ได้ยกขึ้นมาบนดาดฟ้าพี่น้องคะนี่แหละอุ้ยควันห้วยหวยกลิ่นหอมหอมกลิ่นกระชายมันหอมมากทุกคนค่ะ เตะอันดังพ่อยเลยเนาะค่ะเนาะอุ้ยกลิ่นหอมหลายผักกับประมาณสวนหนึ่งเอ้ยพี่น้องเอ้ยผักหยังหลายกระดอกกระเดียเนี่ย <laughs> ไปซื้อมาพี่น้องพลอยลืมถ่ายตลาดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอ้าวเมนูต่อไปค่ะก็เป็นอ่าไก่เอาไปหมักเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็สิเอาไปล่นๆอยู่ในกระทะนี่แหละพี่น้องแหละปาดเป็นชิ้นๆให้ผู้บ่าวฝรั่งกินค่ะเพราะว่าผู้บ่าวฝรั่งเพิ่นบ่กินคือเฮาเนาะค่ะเนาะของเฮามันก็สิรสจัดจ้านแน่พี่น้องเอามาค่ะไปกันที่ดาดฟ้ายกคุเถาหมอแหกแต่กระโปะขึ้นไปพี่น้องเออนี่ล่ะนี่แหละค่ะผู้บ่าวฝรั่งแขกรับเชิญของเฮาเนาะค่ะเสื้อดำๆอยู่นั่นพี่น้องเออนี่แหละเพิ่นก็มาจากฟินแลนด์คือกันจ้าพี่น้องจ้าแต่ว่าเพิ่นจะอยู่อีกคอนโดนึงเนาะค่ะเนาะเพิ่นมา holiday ค่ะเดี๋ยวเพิ่นก็สิกลับแล้วคือกันเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะจ้าบรรยากาศอุ้ยเลิศสมัยแต่บรรยากาศแบบนี้คิดถึงบ้านมากทุกคนลมเย็นๆแล้วก็นั่งหน้าบ้านผิงไฟเนาะค่ะเนาะอุ้ยบรรยากาศดีๆพี่น้องเพราะมักบรรยากาศแบบนี้ล่ะค่ะอ้าวมาเมนูต่อมานะคะเป็นของผู้บ่าวฝรั่งอีกแล้วค่ะเมนูนี้คือตำไทยนะคะเลิศสมัยแต่เออเทศก่อนพี่น้อง <laughs> แม่กลัวก็ได้เมนูต่อไปค่ะของเรานะคะอุ้ยตำปูปลาร้าพี่น้องเอ้ยตำยังก็ตำไปเลยพี่น้องไม่มีผิดไม่มีถูกอยากใส่ยังก็ใส่ไปเลยจ้าพี่น้องเอาที่แบบว่าเราแซ่บนะพี่น้องขานี่แหละค่ะอันนั้นตำของฝรั่งกลับไปแล้วปานนี้เขามาตำของเฮาพี่น้องเออนี่แหละอุ้ยหิวแล้วน้ำลายไหลพี่น้องค่ะอันเว้าแล้วก็หิวอีกเด้พี่น้องนี่แหละค่ะนี่คือความสุขของเรานะคะทุกคนค่ะบัดอันเวลาได้มากินกับข้าวบ้านเฮานะอู้ยแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะอันกินอาหารฝรั่งฝรั่งมันก็กินบ่ได้เต็มที่เนาะพี่น้องค่ะมีผัวฝรั่งอยู่พี่น้องแต่ว่ามันก็กินบ่แซ่บบ่นัวเนาะคืออาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเออ <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องจ้าได้มาสู้กันกินได้พี่น้องคนอีสานนำกันก็ได้มาเจอกันได้มาพ้อกันค่ะพี่น้องค่ะเลิศสมัยแตนโอ้ยแม่ครัวของเฮาเลิศสมัยแตนคือกัน <laughs> แม่ครัวของเฮามื้อนี้ซิ่งหัวเปิงเลยพี่น้องค่ะเออเพิ่นเฮ็ดกับข้าวทุกอย่างเลยมื้อนี้พี่น้องมื้อนี้เพิ่นเป็นแบบว่าเจ้ามือเนาะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะอาหารบ้านเฮาก็มีอีสานบ้านเฮาอาหารฝรั่งก็มีค่ะพี่น้องมื้อนี้ครบเครื่องเลยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวพอจะสั่งมาอีกเมนูหนึ่งนะคะทุกคนวันนี้พอสั่งแก๊ปมาเพราะว่าสามี request มาสองวันแล้วค่ะพี่น้องค่ะอ่ามาแล้วพี่น้องค่ะเริ่มกินแล้วพี่น้องค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาอันประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วพี่น้องปันนี้ก็เลยพากันสิมามามากินข้าวเอิญกันมากินข้าวเนาะค่ะเนาะผู้ใดว่ายน้ำข้างเทิงลงมาว่ายน้ำขึ้นไปว่ายน้ำเอิญเขามากินข้าวเบิดพี่น้องค่ะจักหูจักบ่หูจัก <laughs> นี่แหละพี่น้องบ้านเฮาสไตล์บ้านเฮาพี่น้องค่ะเรียกมากินหมดทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะเออผู้ลางคนเพิ่นก็มาแนมมึงพี่น้องว่าโอ้เป็นตาแซ่บแท้เธอมีปาร์ตี้อีหยังกันผู้ลางคนฝรั่งบางคนมาถามมานะพี่น้องค่ะเอ้ยพี่น้องเห็นไหมหงทองไม่เคยรักใครพี่น้องเพิ่นป้ายสุดยอดเลยพี่น้องฝรั่งก็ได้ <laughs> พี่น้องอย่าว่าเด้อมื้อนี้ขอแบบว่า relax สบายสบายพี่น้องค่ะเออวันนี้ไม่ไม่ซีเรียสนะคะอันนี้พลอยสั่งมาแก๊ปค่ะทุกคนเลิศสแมเตนใครที่อยู่พัทยาเคยกินไหมคะเจ้านี้อร่อยมากทุกคนไปกินเป็นครั้งที่สองแล้วนั่นก็คือผัดไทยสุโขทัยสั่งมาสามห่อจุกๆค่ะทุกคนร้านนี้คือรอแก๊ปประมาณเอ่อนานอยู่นะเพราะว่าอร่อยจริงแล้วแก๊ปเขายาวแล้วคนลูกค้าเขาก็เต็มแน่นหน้าร้านทุกวันค่ะทุกคนค่ะนี่เลยพี่น้องค่ะร้านเขาเปิดหกโมงสามสิบนะคะในแอปพลิเคชันแก๊ปเนาะพลอยก็เลยรีบกดสั่งเลยพี่น้องบัดนี้ก็เลยได้กินเร็วเนี่ยจักหน่อยแต่ว่ารอบนั้นสั่งรอบแรกก็อู้พี่น้องมัวแต่ลีลาก็บ่ได้กิน <laughs> อ้าวมาพี่น้องคะบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะโอ้ยมื้อนี้เนาะค่ะเนาะผู้ใดมาคลิปนี้โอ้ยพี่น้องคะเลิศเลิศเลิศเพราะอย่างนี้เพิ่นเริ่มได้ที่แล้วพี่น้องเออนี่แหละผู้บ่าวฟินแลนด์คนนี้เพิ่นเริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง เพิ่นบอกว่าออกกำลังกายแขนก่อนออกกำลังกายขาก่อนนั่งโดดบ่ได้ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่แหละค่ะสบายสบายบ่ต้องซีเรียสเนาะแม่เนาะเพราะว่าแก๊งพ่อเองนี่ก็อยู่แบบบ่ต้องซีเรียสนะพี่น้องเพราะว่าชีวิตเรามันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกข์มาหมดแล้วพี่น้องก็เลยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากซีเรียสนะพี่น้อง enjoy ไปเลยค่ะอ้าวยามค่ำคืนออกมาได้เดินออกมาซื้อของพี่น้องขานี่แหละค่ะเป็นจังซี่แหละเนาะกำลังได้ที่พี่น้องหยุดบ่ได้ก็เลยได้ออกมาซื้ออีกพี่น้องคะเออเอามาตัดภาพมาที่ตอนเช้าพี่น้องเอ้ยตัดภาพสิบอกให้พี่น้องพี่สาวเพิ่นมาเคาะห้องเพิ่นว่าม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 ากินนำกันน้ำยาขนมจีนเหลืออยู่ขนมจีนก็เหลือลงมากินนำพี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตื่นเช้ามาก็เลยได้มากินนำกันค่ะพี่น้องคะมันเหลือตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละพี่น้องก็เลยได้มาอุ่นกินกันเนาะค่ะเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะเออแม่ครัวของเฮานี่แหละค่ะหนึ่งวันกับเราเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องค่ะรสเซเว่นแต่เลยเนาะค่ะเนาะเออพ่อก็เลยได้มากินน้ำเหล้าเนาะก็เลยตอนเช้าก็เลยไม่ต้องทำกับข้าวแล้วพี่น้องก็คือทำแค่นี้แล้วก็ทำให้แค่สามีนะคะโอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะถ้าคุณแม่เนี่ยมาคลิปนี้คุณแม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยเด้อพี่น้องคะเอออย่าว่าจังสันจังสีเด้อมื้อนี้พลอยก็บ่ซีเรียสนะคะกับเป็นคลิปที่ enjoy มีความสุขไปเรื่อยๆคือรถขายโองอ่ะแหละค่ะชีวิตไลฟ์สไตล์ของพลอยก็ไม่ไม่ได้อยากจะซีเรียสอะไรเนาะค่ะอยากให้คุณแม่เห็นในชีวิตของพลอยว่าพลอยเป็นแบบใดนั่นนู่นนี่ก็คือว่ามันไม่มีอะไรที่ต้อง fake ไหมคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวของเราเนาะค่ะเนาะเออ just be yourself คือจังหวะแหละพี่น้องคะนี่แหละอันนี้ห้องพี่สาวเด้อค่ะพี่น้องก็คล้ายๆกับห้องของพลอยเลยค่ะทุกคนนี่อืมนี่แหละจ้ะเสร็จแล้วก็มากินพี่น้องเอ้ยนี่แหละพักประมาณหนึ่งส่วนเหลือแต่เมื่อคืนเนาะค่ะเนาะอ่ะลากันไปก่อนเด้อคุณแม่เด้อเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อค่ะผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะจ้าบ๊ายบายจ้าจุ๊บจุ๊บ <laughs>